คือที่สุดนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะรีบไปเอ่อน้ำพุนะคะทุกคนคือเขาอ่ะเปิดเป็นรอบๆนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอีกประมาณยี่สิบนาทีจะสี่โมงนะคะแล้วก็รอบบ่ายเนี้ยเขาปิดตอนสี่โมงทุกคนก็เลยแบบต้องรีบสับก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะออกมาจาก exit นะคะแล้วก็ เดินมาตามทางที่เขียนว่า Suntec City นะคะแล้วก็เข้าไปเลยจ้ะ น้ำพุแห่งความโชคดีนะคะที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์นะแล้วก็ เป็นแบบว่ามูเตลูที่หนึ่งนะคะที่จ๋าชอบมากๆนะแล้วก็ทุกครั้งที่มาสิงคโปร์เนี่ยก็จะแวะมานะ เพราะว่าจะเคยขอนะคะแล้วก็ได้นะทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นความเชื่อเนาะใครที่ เอ่อมาสายมูนะคะก็ อยากจะให้มาลองดูกันนะเวลามาสิงคโปร์นะคะแล้วก็น้ำพุนี้นะคะทุกคนเขาจะเปิดเป็นรอบๆนะเขาไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะก็จะมีรอบ เอ่อสิบโมงถึงเที่ยงมั้งไม่แน่ใจแล้วก็สองโมงถึงสี่โมงนะคะแล้วก็มีอีกทีหกโมงถึงสองทุ่มนะนี่นะคะเป็นหลักฮวงจุ้ยนะทุกคนก็คือ จะมีตึกอยู่ห้าตึกนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนฝ่ามือนะทุกคนคือเขาเชื่อว่าเป็นฮวงจุ้ยที่แบบดีมากๆดีแบบที่สุดในโลกเลยนะใครอยากได้อะไรนะมาขอนะคะนี่เหมือนกลางฝ่ามือเรานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เดินวนสามรอบ นี่นะคะทุกคน อีกสิบนาทีน้ำพุจะหายไปแล้วนะ เฮ้ยมาคนเดียวเลยโอ้โหทุกคน ที่นี่คือที่ของฉันนะคะ คือที่สุดนะเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะมีตึกนะคะเป็นหมายเลขนะหนึ่งสองสามนะคะสี่แล้วก็ ห้านะคะ เราคืออยู่ตรงกลางเลยนะทุกคน โอเคอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะ ทำพิธีก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะตั้งสตินะ ก็ค่อนข้างอายอยู่เหมือนกันตอนนี้มีฉันแค่คนเดียว อ่ะไปค่ะ ทุกคนออกมาแล้วนะคะตะกี้ไปขอพรมาอย่างเปียกก็คือกลัวว่าจำไม่ได้แบบว่าพรเต็มๆเลยทุกคนแล้วก็คือเปียกหมดเลยนะคะนี่ นะเอาก็ตะกี้นี้นะคะคุยกับ คุณพี่พนักงานนะคะเจเจียก็บอกว่าปกตินะคนจะเยอะมากใช่ทุกคนเวลาจะมาเนี่ย ไม่เคยมาถึงแล้วมีดิฉันคนเดียวนะคะก็จะมีเพื่อนร่วมแบบขอพรต่างๆมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเดินวนรอบนี้แล้วก็จะเดินแบบ คือค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเพราะก็มีหลายคนเงี้ยแล้วบางคนเขาก็เดินช้าใช่ไหมก็ค่อยอ่อนโยนไปอะไรเงี้ยแต่ตะกี้เราก็แบบเต็มที่แล้วทุกคนแต่ก็คือแบบขอให้ร่ำรวยขอให้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอะไรเงี้ยก็วนไปเรื่อยๆนะคะจนครบสามรอบนะ วงกลมนี้นะทุกคนคือวงกลมที่ตะกี้นี้จ๋าเดินขอพรนะคะเอ่อทางเข้าจะอยู่ตรงนู้นที่ตะกี้จ๋ามาทุกคนเห็นไหมมีจะมีทางเดินอยู่ใช่ไหมคะก็เอามือเนี่ย ไปอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็เอามือแตะน้ำไปตลอดนะทุกคนแล้วก็เดินวนรอบๆนะคะสามรอบแล้วก็ระหว่างที่เดินนะคะให้ทุกคนอธิษฐานไปด้วยนะตะกี้นี้มีคุณพี่เขาอยู่นะแต่ก็เขินนะไม่บอกว่าไม่กล้าแบบถ่ายไปแล้วก็อธิษฐานไปนะแล้วเราก็อยากจะโฟกัสนะกับกับสิ่งที่เราอธิษฐานนะทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะน้ำพุได้ปิดแล้วนะใครที่มาช้านะก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคนน้ำพุดับไปแล้วนะคะก็อยากจะให้มากันนะทุกคนคือพลังงานดีแบบดีมากๆจริงๆนะคะอยากให้ไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะทุกคนแล้วจะรับรู้ได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบขนลุกอะแต่ก็พูดไม่ถูกนะคะแต่ว่าดีมากๆนะ แล้วก็จะเล่าความขนลุกของน้ำพุที่นี่ให้ฟังนะทุกคนคือจะบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนนะจะมาใช่ไหมตอนสองพันสิบหกนะคะกลางปีทุกคนรู้ไหมคือจ๋าตอนนั้นอะยังไม่ได้เป็นแอร์นะแล้วก็มาเที่ยวกับพี่น้องนะคะแล้วเราก็มาที่น้ำพุแห่งนี้กันนะแล้วตอนนั้นอะก็คืออยากเป็นแอร์มากนะคะคือตอนนั้น เรียนภาษาอยู่ที่จีนอยู่แล้วก็สมัครแอร์แบบไปเรื่อยๆอ่ะเออแล้วเราอ่ะก็อธิษฐานขอพรเว้ยว่า ขอให้ลูกอ่ะได้เป็นแอร์ในปีนี้ก็คือสองพันสิบหกนะคะ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าปีนั้นจะก็ได้ได้จริงๆได้จริงๆก็ได้แบบได้มาเป็นแอร์จนถึงทุกวันนี้ก็คือ ที่การบินไทยนะทุกคนก็ก็แต่ก็ไม่รู้อะว่ามันเกี่ยวกับการที่จะมาขอที่น้ำพุแห่งนี้ไหมนะแต่ว่าเราก็มีความเชื่อไงว่าแบบ ไม่รู้ดิคือ ทำอะไรอะถ้าเราตั้งใจแล้วก็มารับพลังงานให้มันเสริมสร้างความแบบความมั่นใจความแข็งแกร่งอะไรของเราขึ้นไปอะเออแต่ว่ามันมันได้อะเออแล้วเราก็ได้จริงๆเราก็เลยเชื่อว่าแบบ เออพลังงานมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เป็นแอร์เสร็จประมาณ ปีหนึ่งมั้งไม่ไม่แน่ใจว่าถึงปีไหมอะ ก็กลับมาที่นี่อีกนะคะมาขอบคุณเขานะว่าที่ที่เขาทำให้เราได้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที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 ่ทุกคนจะมาบนนะทุกคนคือเหมือนมันเป็นการขอนะทุกคนคือมันไม่ใช่แบบโอ้ยเทพเจ้าองค์อะไรนะมันเป็นมันเป็นมันเป็นฮวงจุ้ยอะทุกคนเออมันเป็นพลังงานแบบพลังงานฮวงจุ้ยอะนะคะก็ ยังไงก็ลองมาดูกันนะทุกคนแต่ตอนนี้คือร้อนมากจ้า เฮ้ยทุกคนอันนี้คือแบบ เปียกเลยนะถ้าไปอยู่ตรงนั้นอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาเปิดให้คนเข้ามานะคะ แกคือมันแบบ
ใครที่จะมาเที่ยวสิงคโปร์นะคะจ๋าแนะนำให้นั่งรถบัสสองชั้นนะ แล้วเราก็นั่งหน้าสุดไปเลยจ้าวิวดีมาก
ทุกคนตอนนี้จะอยู่ย่านแบบว่า Little India นะคะ แล้วก็เราลงบัสหน้าวัดเลยนะ แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ เหมือนวัดเปิดแบบ หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนต้องแต่งกายแบบสุภาพนะทุกคน ก็ นี่นะคะคือวัด สวยงาม วัดฮินดูนะทุกคนแถวนี้นะ เป็นย่าน Little India นะคะ วัดฮินดูก็จะเยอะมากนะ อันนี้คือวัดศรีสรินิวาสานะ ก็ต้องแต่งตัวให้สุภาพแต่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะแวะห้างนะคะ แล้วก็จะซื้อเสื้อคลุมเนาะมาใส่เพราะตอนนี้คือสภาพแบบ โป๊มากไม่ไหวนะคะเนาะก็นี่เลยค่ะ Hindu temple นะ แล้วก็คิดว่าวัดนะคะ จะเปิดประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือชื่อวัดนะคะศรีสิรินิวาสานะคะ เป็นต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนก็จะบอกนะคะ map ในโซนของ Little India นะคะว่ามีวัดอะไรบ้างนะ นี่นะทุกคน อันนี้คือห้างนะคะ The Square อะไร เอ่อ City Square เออ นะคะ เป็นห้างที่อยู่ใจกลาง Little India นะคะ เผื่อใครจะมาแถวนี้นะ ก็สามารถมาแวะกินข้องกินข้าวห้องน้ำอะไรกันได้นะทุกคน
สรุปว่าจ๋าไม่ได้แวะวัดฮินดูนะคะ เพื่อนๆเนื่องจากเวลาเราน้อยนะ แต่ก็นั่งรถบัสนะคะ ย้อนกลับมานะ เพื่อไปดูไฟแถวๆเมอร์ไลออนนะคะ เราจะไปลงสถานีที่ชื่อว่าเอสพลานาดแล้วเดินไปค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เหมือนเขามีการแสดงนะ เห็นเอ่อตรงมารีนาเบย์ไหม เขาจะแบบสีมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะทุกคน แต่คือคิดว่ามันเป็นการแสดงที่อยู่ในเอ่อโซนของ Garden by the Bay อะ นะคะ ซึ่งเราจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าตอนสองทุ่มอ่ะจะมาที่นี่นะคะ เพื่อมารอดูแสงสีเสียงนะคะ Symphony of Light นะ เขาจะเอ่อฉายไฟนะคะ ออกมาจาก Marina Bay Sands ตรงนู้นน่ะ ทุกคนชีเปลี่ยนสีแบบสวยมากบ้าบอ เนี่ยทุกคนเราเดินมาจากเอสพลานาดนะคะ ก็คือเอ่อโรงละครที่เป็นรูปทุเรียนนะคะ แล้วก็ ข้ามสะพานมานะคะ แล้วก็จะเห็นทุกอย่างเลยนะทุกคน สวยมาก ตอนนี้เขากำลังเล่นเพลงนะคะ อยู่ด้านในมารีนาเบย์แซนนะ เฮ้ย สวยงาม เดี๋ยวตอนสองทุ่มนะคะ เราจะรอดู Symphony of Light นะคะ เขาจะฉายแสงออกมาจากตึกฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินข้ามสะพานนะทุกคน ข้ามไป ฝั่งเมอร์ไลออนนะคะ สวยมาก สิงคโปร์สวยมากบ้าบอ แล้วก็แบบลมเย็นมากทุกคน มีความแบบว่าตั้งกล้องถ่าย สวยงาม ดาดา สิงคโปร์ มีความเปิดเพลงนะคะ เรากำลังจะเจอเมอร์ไลออนแล้วทุกคน ชาดาชีอยู่นี่ค่ะทุกคน แบตดิฉันก็จะหมดนะคะ ยังไง ชาดา คุณสิงโตสวัสดีค่ะ ใครมาสิงคโปร์นะคะ ก็ต้องมาที่นี่แล้วนะคะ แน่นอน ฮัลโหลทุกคนตะกี้นี้นะคะ หลังจากที่เราไปดูไฟที่เอ่อตรงเมอร์ไลออนมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปแวะกินข้าวกันนะคะ ตรงเอ่อแถวเซอร์คูลาคีนะ คือเดี๋ยวจะจะทิ้งไว้ให้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะจะทิ้ง map ไว้ให้นะ ว่าวิธีการไปไปยังไงนะคะ เดินจากตรงเอ่อเมอร์ไลออนนั่นแหละข้ามฝั่งมานะคะ จะเป็นโซนเอ่อนั่งร้านอาหารนะทุกคนติด ริมแม่น้ำเลยนะคะ คือบรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนนะตามไปนะคะ ก็คือจากเมอร์ไลออนเราก็เดินไปตอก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 เนี่ยเราก็ไปนั่งทานตรงนั้นได้เลยนะ คือ มันแพงก็จริงนะทุกคนแต่ว่า อากาศมันดีนะ แล้วก็แบบบรรยากาศลมพัดตลอดเวลา มีแบบเออเรือผ่านอะไรผ่านอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะเห็นตึกออฟฟิศนะคะ ที่มากมายเลยตรงนั้นนะ ก็แนะนำเลยนะคะ ก็ตอนนี้จะกลับมาถึงที่พักแล้วนะจ๊ะ ก็จะบอกว่าการเดินทางของที่สิงคโปร์มันแบบ มันเลิศนะทุกคนก็คือ เอ่อ รถไฟอ่ะก็คือมีถึงดึกดื่นนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะก็ยังวิ่งอยู่นะคะ แล้วก็ไม่น่ากลัวเลยถนนหนทางนะทุกคน มีไฟตลอดเวลาจ้าไม่ต้องกลัวเลยจ้า นี่ นี่ขนาดอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในเมืองนะ อันนี้จะเป็นแบบโซนออฟฟิศนะทุกคน ก็คือมีไฟจ้า walkway ก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคน เอ่อก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ใครจะมาสิงคโปร์ก็เป็นเป็นประเทศที่ปลอดภัยเดินทางง่ายใดๆนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครจะมาก็ต้องมีมาสตลอดเวลานะจ๊ะ ก็เคร่งครัดอยู่นะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับนะคะใครที่ชอบนะ ที่จะแบบว่าพาไปเที่ยวทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้จ๋าทำคลิปท่องเที่ยวต่อไปด้วยเด้อ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นห้องแล้วนะคะ ไว้มีโอกาสจะพาไปเที่ยวอีกนะจ๊ะ ก็หวังว่าจะชอบกับการแบบนะพาไป น้ำพงน้ำพุดูไฟต่างๆจริงๆอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่าย vlog เที่ยวเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันกินเวลาส่วนตัวนะทุกคน มันจะต้องแบบเฮ้ยหยิบมือถือมาแบบ hello สวัสดีทุกคนอะไรเงี้ยตลอดเวลาแล้วแล้วไม่รู้สิเวลาจะมาเที่ยวจะจะชอบแบบ อยู่เฉยๆบัน enjoy บรรยากาศ enjoy แบบรอบข้างอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยชอบแบบทักทายผู้คนผ่านกล้องเท่าไหร่นะ มันมันแบบ ไม่รู้สิเรามาเที่ยวทั้งทีอะเนาะเราก็อยากจะแบบซึมซับบรรยากาศอะเนาะแต่ว่าอ่ะก็คือการมาสิงคโปร์ครั้งเนี้ยก็วันนี้เป็นวันเดียวนะคะ ที่จะจะถ่าย vlog ให้ดูเนาะส่วนอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะอันนี้เป็นคลิปที่เอ่อแนะนำนะวิธีการมาสิงคโปร์ในช่วงนี้ที่เป็นโควิดนะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างยังไงนะคะ ใครที่อยากมาก็ตามไปได้เลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบนะคะการพาเที่ยวของจ๋าเล็กๆน้อยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะทุกคนเราจะได้แบบเออ มีกำลังใจในการพาเที่ยวหาทำคอนเทนต์ต่างๆกันอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันที่ไทยจ้า